สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงชี้เป้านะครับ เอาละครับ แต่ก่อนที่พูดคุยกันนะครับ ก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับทางพักยก เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ หากใครสนใจไปลุยกันได้นะครับ ไปดูเลยดีกว่าครับ สาม ทีมที่น่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้จะมีทีมไหนกันบ้าง ไปดูเลยครับ คู่แรกครับสี่ทุ่มครึ่งในวันนี้นะครับ ให้เชียร์ทีมอย่างลิเวอร์พูลไปได้เลยครับ วันนี้จะยกพลบุกไปเยือนแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับในฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับสำหรับความน่าสนใจในเกมคู่นี้ครับลิเวอร์พูลครับผลงานช่วงหลังนี้ร้อนแรงสุดๆครับเก้าเกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการลิเวอร์พูลครับชนะคู่แข่งไป แปด นัด เสมอไป หนึ่ง ไม่แพ้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับวันนี้ตัวหลักๆครับจะนำทัพโดยนักเตะอย่างดาร์วินนูนเยสครับโมซาร่าแล้วก็หลุยส์ดิอาซครับจะเป็นสามประสานในเกมรุกครับแดนกลางนะครับก็อยู่ครบเลยครับเอนโดโซบอสไลครับแล้วก็แม็กอลิสเตอร์แล้วก็คู่เซนเตอร์วันนี้เฟอร์กิลฟันไดจับคู่โจโกเมสแบ็กซ้ายแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กขวาคอนเนอร์แบรดลีย์ครับผู้รักษาประตูวันนี้ครับก็จะเป็นเคเลเฮอร์นะครับวันนี้ยกพลบุกไปเยือนแมนยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดโดยแมนยูไนเต็ดครับผลงาน ห้า เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งไป สาม เกมแล้วก็แพ้ไป สอง ครับฟอร์มก็ถือว่าลุ่มๆดอนๆแล้วครับส่วนวันนี้นะครับตัวหลักๆที่จะลงเล่นนะครับข่าวดีครับได้รัฐมุดฮอยลุนกลับมาจะเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับร่วมกับบรูโน่เฟร์นันเดสครับกานาโชแล้วก็ทางมาคัสแรดฟอร์ดครับจะเป็น สี่ ประสานในเกมรุกครับแดนกลางครับคาเซมิโร่จับคู่กับคอบบี้ไมนูนะครับเกมรับก็จะเป็นทางฝั่งของวารานจับคู่กับแม็กควายนะครับแม็กควายก็ต้องลุ้นอีกทีนึงครับแต่เชื่อว่าน่าจะผ่านความฟิตลงเล่นได้นะครับแบ็คขวาวันนี้นะครับเป็นทางดาโลนะครับแบ็คซ้ายก็จะเป็นทางฝั่งของลินเดเลฟผู้รักษาประตูเป็นทางอังเดรโอนาน่านะครับคู่นี้นะครับวัดฟอร์มการเล่นกันณชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลดีกว่าทุกอย่างนะครับดังนั้นผมก็เชื่อว่าเกมนี้ครับลิเวอร์พูลก็มีดีพอนะครับน่าจะสามารถบุกไปชนะแมนยูได้ดูอย่างเกมที่แล้วนะครับทีมอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับเป็นทีมที่แกะ pressing ได้ดีมากๆครับแต่เจอลิเวอร์พูล pressing เข้าไปครับซิตี้ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับก็ถือว่าแมนยูก็คงยากแล้วครับเจอเกม pressing ของลิเวอร์พูลก็คงจะลำบากก็เชื่อว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลจะสามารถชนะแมนยูได้ภายใน เก้าสิบ นาทีคู่นี้ครับเชียร์ลิเวอร์พูลไปได้เลยนะครับ มาถึงคู่ที่สองในวันนี้นะครับในเวลาสามทุ่มครึ่งครับให้เชียร์ทีมอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปได้เลยนะครับวันนี้ยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างไฟบวกทีมอันดับที่แปดของตารางครับสำหรับเลเวอร์คูเซ่นครับผลงานเก้าเกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการครับชนะคู่แข่งไปแปดนัดเสมอไปหนึ่งนะครับฟอร์มการเล่นกำลังมั่นใจแบบสุดๆเลยนะครับโดยเฉพาะเกมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขาก็สามารถชนะกาลาบักได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษครับยิ่งเล่นยิ่งคึกครับไม่แพ้ใครมาแล้วสามสิบเจ็ดเกมติดต่อกันทุกรายการครับวันนี้ตัวหลักๆครับนำทัพโดยปาติกชิกนะครับมีเล่นร่วมกับทางฟอเรนเวิร์ดนะครับแล้วก็ทางนาธานเทลล่ามิดฟิลด์คู่กลางครับเป็นกรานิตชาก้าจับคู่กับปาลาซิออสวิงแบ็กด้านขวาครับเป็นฟริมปงด้านซ้ายเป็นกริมาโดเกมรับสามคนนะครับคอสซูนูนะครับโจนาธานทาแล้วก็ทางฮินคาปี้ผู้รักษาประตูเป็นฮาราเดกกี้นะครับชุดนี้แข็งแกร่งเหลือเกินครับวันนี้ยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างไฟบวกซึ่งผลงานช่วงหลังถือว่ากลางๆนะครับห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองฟอร์มแบบนี้คงจะหยุดทีมอย่างเลเวอร์คูเซ่นลำบากแล้วครับวันนี้ถ้าเกิดเก็บสามแต้มได้จะนำบาเยิร์นสิบแต้มเหมือนเดิมครับนี่คือแรงจูงใจของเลเวอร์ครับก็เชื่อว่าเกมนี้ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับเลเวอร์ครับบุกไปเยือนน่าจะสามารถเก็บสามแต้มได้ไม่ยากแล้วครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับในราตรีสองสี่สิบห้านาทีนะครับให้เชียร์ทีมอย่างเปแอสเชไปได้เลยครับทีมจ่าฝูงศึกลีกเอิงครับวันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างมองปริเย่ทีมอันดับที่สิบสามของตารางครับสำหรับทีมอย่างเปแอสเชครับยี่สิบสามนัดหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการครับชนะคู่แข่งไปสิบหกนัดเสมอไปเจ็ดไม่แพ้เลยแม้แต่เกมเดียวครับฟอร์มการเล่นก็ถือเป็นทีมที่แพ้ยากมากครับตัวหลักๆวันนี้นะครับกองหน้านำทัพโดยบาโคล่านะครับมีเอ็มบัปเป้นะครับแล้วก็อุสมันเดมเบเล่ส่วนแดนกลางครับมีอีคังอินนะครับอูกาเต้แล้วก็ไซเร่เอเมรี่ครับแล้วก็เกมรับกับลูก้าเอนองเดสครับกับดานิโลวิงแบ็กด้านขวาเป็นฮาคิมีด้านซ้ายเป็นนูโน่เมนเดสครับผู้รักษาประตูเป็นทางดอนนารุมมานะครับวันนี้ยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างมองปริเย่นะครับซึ่งห้านัดหลังสุดในการลงเล่นครับชนะคู่แข่งไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองส่วนสถิติที่เล่นย่ำแย่มากๆครับนั่นก็คือการเล่นในบ้านตัวเองครับเพราะว่าย้อนกลับไปดูครับสถิติสิบนัดหลังสุดในการลงเล่นที่บ้านตัวเองครับมองปริเย่ชนะคู่แข่งเพียงเกมเดียวเท่านั้นครับฟอร์มแบบนี้ก็คงจะหยุดความร้อนแรงของเปเชลำบากครับดังนั้นเกมนี้เชียร์เปเชไปได้เลยนะครับเอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับสี่ทุ่มครึ่งเชียร์ทีมอย่างลิเวอร์พูลครับสามทุ่มครึ่งเชียร์เลเวอร์คูเซ่นตีสองสี่สิบห้าครับเชียร์เปเชไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางนะครับของทางไซก้อยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ